สวั
สวัสดีค่ะ
สดี ค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ไหนเมื่อกี้คุณครูพาไปดูอะไรมา
ไปดูน้ำตก
น้ำตก น้ำตกน้ำนิ่งเลยใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วตอนที่น้ำมันนิ่งๆเนี่ยเด็กๆเห็นอะไรอยู่บนน้ำบ้าง
ใบไม้
เห็นอะไรคะ
ใบไม้
ใบไม้ เอ๊ะแล้วทำไมใบไม้ถึงอยู่บนน้ำได้อะ
เพราะว่ามันมันเล็ก
มันเล็ก
ใช่
อ้าว เพราะมันเล็ก เราคิดว่าทำไมอีกลูก
มันเบาด้วย
มันเบา อ้าว มันเล็กหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งมันทำไม
มันเบาด้วย
มันเบา แล้วทำไม อ๋อ ถ้าเกิดว่าใบไม้หนักอะเขาจะจมน้ำใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมใบไม้ถึงไม่จมน้ำ
เบา
เบา แล้วนอกจากเบาทำไมอีก รู้ไหมว่าน้ำเนี่ยเขามีแรงนะ รู้ไหมคะว่าแรงอะไรที่อยู่ในน้ำ แรงอะไรลูก อ่า ที่ใบไม้เขาไม่จมลงไปในน้ำเนี่ย เพราะว่าน้ำเนี่ยเขามีแรงตึงผิว ไหนพูดพร้อมกัน
แรงตึงผิว
แรงตึง แรงอะไรนะ
แรงตึงผิว
แรงตึงผิว แรงตึงผิวนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ใบไม้เนี่ยเขาไม่จม แล้วอยากรู้ไหมคะว่าแรงตึงผิวเนี่ยเป็นยังไง
อย่าอย่า
อยากรู้ไหมคะ
อย่าดู
ใครอยากรู้ยกมือ ฮะ ใครอยากรู้ ยกมือ โอ้ยกมือกันทุกคนเลย เอามือลง ถ้าอยากรู้ว่าแรงตึงผิวเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับแรงตึงผิวกัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ้าว พร้อมจะไปดูกันหรือยัง พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกัน เรามาดูกันก่อนว่าใช้อะไรบ้างในการทดลอง อ่ะ อย่างแรกอันนี้คือ
ค่ะ
ถาด อันนี้คือ
ค่ะ
ถาด เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้รอ
อ่ะ เอาไว้ลองเก่งมาก ต่อมาอันนี้คือ
แก้ว
คืออะไรคะ
แก้ว
แก้วเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่
หนูคิดว่าครูเอามาไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่
ใส่อะไร
ใส่น้ำ
ใส่อะไรนะ
น้ำ
ใส่น้ำ อ้าวครูมีแก้วกี่ใบ
สอ
นะ เอานะ
ง
ไปที่
หนึ
ไป่ที่
ง สอง
สอง อ้าวครูมีแก้วสองใบ ส่วนอันนี้
เครื่องน้ำสา
คิดว่าคืออะไรลูก
เครื่องน้ำสา
อ้าวทำไมถึงคิดว่าเป็นน้ำยาล้างจานน่ะ
สีเหลือง
มันสีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลืองเหมือนน้ำยาล้างจานใช่ไหม ส่วนอันนี้คือ คิดว่าคืออะไร
ที่ดู
อ่า ที่ดูเราเรียกว่าหลอดหยดหรือว่า dropper อ่ะ เราเรียกว่าอะไรดี อ้าวเราเรียกว่า dropper เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ดู
เอาไว้ดูด ดูดอะไร
ดูดน้ำ
ดูดน้ำ แล้วก็เอาไว้ทำไม
เอาไว้ใส่แก้ว
เอาไว้หยดน้ำ ใส่ลงไปในไหน
ใส่ในแก
ใส่ล้งไปในแก้ว
ว
ที่การใช้หลอด dropper เนี่ย เวลาเราจะใช้ให้เราบีบ
บีบก็
บีบเอาลมออก แล้วเราก็ปล่อยเอาลมเข้า อากาศก็จะดูดน้ำเข้าไปใน dropper เพราะฉะนั้นเด็กๆดูนะ เวลาใช้เด็กๆจะได้ใช้เป็น
หนูเคยใช้แล้ว
อ่ะ เวลาใช้ให้เด็กทำไมก่อน
บีบ
บีบ อ่ะเอาน้ำเอาจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็บีบ เห็นไหม เห็นอะไรอยู่ตรงปลาย dropper ไหม
เป็น
มีอะไรลูก
พ่อ
ฟอง อ่ะ แล้วคุณครูเลต้องทำไมด้วย ปล่อยดู น้ำขึ้นมาแล้ว เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นไหมน้ำอยู่ใน dropper แล้ว อ้าว เอ๊ะ แล้วคุณเลจะให้ทำอะไรนะ รู้หรือยัง หา
รู้แล้วค่ะ
ทำอะไรดี นี่ อ้าว ดูนะ คุณครูเลจะให้เด็กๆทุกคน ช่วยเอา dropper เนี่ยมาหยด หยด หยด จนกว่าน้ำจะล้นออกจากแก้ว พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว เดี๋ยวคุณเลเทน้ำก่อน อ่า ให้เด็กๆดูดดอกดูดน้ำจากในนี้ไปนะ อ้าว ใครจะเป็นคนแรก เอาดูคุณเลทำก่อน พุช หยดหนึ่งหยด หนึ่งหยด หยด หยดกี่หยดพอ ให้คนละสามหยด โอเคไหม สอง สองไปยัง สองหยดที่
สา
สา
ม
ม อ้าว คนต่อไปพร้อมหรือยั
พร้อ
ง
มแล้วค่ะ
พร้อมยังคะ ขนม
สี่
ซาลา
เป้า
ข้าวต้ม
มา
มา เอาคนแรก วันดี เอาวันดีมา
ไม่ได้
อ่ะ ค่อยๆหยดนะ อย่าให้น้ำออกมานะลูก เมื่อกี้เราได้ทำการทดลองไปหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วค่ะ แล้วผลการทดลองเป็นยังไงลูก
จะได้อยู่
ไหน ผลการทดลองเป็นยังไง น้ำมันทำไม น้ำมันล้นออกมา คุณครูอยากให้แต่ละคนออกมาอธิบายได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ใครจะออกมา สรุปผลการทดลอง แรกดีนะ
วันดี
ใคร
วันดี
เอาวันดีเอาวันดีออกมา เอาวันดี อันไหนวันดีเล่าสิวันดีผลการทดลองของวันดีเป็นยังไง น้ำเป็นสีแดงน้ำทำไมล่ะลูก
แต่เราจะ น้ำล้างจาน
อ่า มีน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำสีแดง น้ำสีแดงอยู่ในไหนคะ
แก้ว
ในแก้ว เราใส่น้ำสีแดงไปเยอะไหมลูก
เยอะ
เยอะ จนเขาเกือบจะล้นออกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เขาล้นออกมาไหม เขาไม่ล้นออกมา แล้วเราทำยังไงให้เขาล้นออกมานะ
ใส่น้ำยาล้างจาน
ใส่อะไรวันนี้
ใส่น้ำยาล้างจาน
น้ำอะไรนะ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน พอใส่น้ำยาล้างจานลงไปปุ๊บเขาทำไมเลย
หก
ล้นออกมาเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เพราะว่าอะไร จำที่ครูเลสรุปให้ฟังได้ไหม ออกมาจากข้างนอก
น้ำยาล้างจาน
เพราะน้ำยาล้างจานถูกต้อง เด็กๆจำที่เด็กๆจับมือกันได้ไหมลูก
ได้
นั่นแหละ เด็กๆเปรียบเสมือนกับอะไร ปวดให้เด็กๆเนี่ยมือแตกออกจากกัน อะไร
น้ำยาล้างจา
น้ำยาล้างจาน
น
ถูกต้อง เพราะว่าน้ำเนี่ยเขามีโมเลกุลใช่ไหมคะ โมเลกุล เขาแน่นไหม
แม่
แน่น ก็จะไม่แตกออกจากกัน แต่ถ้า
ได้ค่ะ
มีอะไรเข้าไปปั่นป่วนเขาแล้วก็เขาจะทำไม แตกออกจากกัน แตกอยู่กันเป็นภูเขาเลยใช่ไหมลูก เป็นภูเขาน้ำเลย
ใช่
พอผลสุดท้ายปุ๊บ ใส่น้ำยาลงล้างจานลงไปเขาเป็นยังไงเลย
มันหก
หกแตกออกมาล้นออกมาจากแก้วเลยใช่ไหมคะ ให้วันดีหน่อย อ่า
โ
น้ำแดงอยู่ในไหนก่อน
อยู่ในน้ำแดงอยู่ในแก้ว
อยู่ในไหนคะ อยู่ในแก้ว แล้วทำไมลูก
มันหก
หกออกมาได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันน้ำ
เราล้างจานลงไปทำให้น้ำเนี่ยเขาแตกตัวออกจากกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะเอาปรบมือให้ซุนหยางหน่อย อ่า อ่ะเด็กๆ